มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป๋าเทพไม่แคร์ทัวร์ลงเชียร์ลุง เรียกได้ว่าถึงจะมีประเด็นเดือดในโลกโซเชียลถึงขั้นประกาศ ไม่กินขนมของป๋าเทพโพธิ์งาม โดนทัวร์ลงหนักนะคะสำหรับอดีตนักแสดงตลกชื่อดังป๋าเทพโพธิ์งาม หลังจากที่เจ้าตัวออกมาอัดคลิประบายความในใจ ถึงสถานการณ์ในประเทศในขณะนี้ มองว่ามีบางคนที่เรียกร้องความถูกต้อง และประชาธิปไตยนั้น สร้างความแตกแยกและระบบของประเทศไทยดีที่สุดในโลกแล้วนั้น โดยคลิปวิดีโอบางช่วงนะคะ ป๋าเทพพูดไว้ว่า ผู้นำไม่ต้องไปสนใจ เราทำงานให้ประเทศเดินไปให้ได้ ไอ้คนนั้นน่ะ ดีที่สุดที่ตั้งแต่เห็นมาเป็นผู้นำของประเทศ คนนี้พอได้นะ เรื่องการปกครองต้องให้เป็น ไม่ใช่เอาใครก็ได้มาปกครอง ในสภาดูที่พูดกันสิ พูดอะไรกัน เป็นสสมาได้อย่างไร จะดูแลบ้านเมืองพี่น้องได้ยังไง แบบนี้ได้หรือ คนไหนไม่ดีคนไหนดีเราดูออก ถึงผมเองจบป สี่ แต่ก็วิเคราะห์ได้ เพราะว่าผมติดตามไง จะเชียร์ใครทำอะไรก็ดูเหตุผลด้วย ไม่ใช่เอามันอย่างเดียว บ้านเมืองนะ ไม่ใช่บ้านของคุณ มันเป็นบ้านของคนอื่นด้วย บ้านของคนตั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน จะมาแสดงความคิดเห็นคนเดียวหรือว่าต้องเห็นความเป็นส่วนเอาไว้ ก็คือมนุษย์ไม่ใช่จิงโจ้ พูดให้มีสาระจะไม่ว่า แต่บอกจะให้ออกไปออกไป พูดเหมือนคนปัญญาอ่อน พูดแล้วไม่คิดบ้าง จะเป็นยังไงต่อไป จะเอาคนไม่ดีเข้ามาอีกเหรอ เด็กรุ่นหลังเนี่ยคิดแบบนี้แล้วประเทศจะอยู่ได้อย่างไร จะฝากความหวังไว้ที่ใครอย่างไร ต้องมีเหตุผลนะ การที่คุณพูดออกไป คุณรู้หรือเปล่าว่าแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวาย ทำทำไมช่วงนี้คิดว่าบ้านเราวิกฤตขนาดนี้ คุณเองต้องรวมใจกันแล้ว จะมาเกลียดชังอะไรกัน เขารักษากันมาขนาดนี้แล้ว ระบบเมืองไทยเนี่ยที่สุดในโลกแล้วนะ คุณรู้ไว้ด้วย คนรุ่นใหม่ หน้าตาหล่อๆดีๆ แต่ว่าความคิดยิ่งกว่าคนรุ่นเก่า มาพูดมาด่าคนทำงานอยู่นั่นแหละ มาช่วยกันสิ มาช่วยหมอสิ มาช่วยคนทำงานดีกว่า จะเบื่อใครก็แล้วแต่ จะเกลียดหรือว่าชอบใคร ก็อยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็เป็นไปตามกรรม ตอนนี้อึดอัดมากแล้ว มาช่วยกันออกความคิดเห็นดีกว่าว่าไม่ใช่มาด่าทอกัน ป๋าบอกว่าป๋าเองก็ว่าป๋าโง่แล้วนะ แต่เห็นคนโง่กว่าป๋าอีก ไม่น่าเชื่อ พวกคุณทำอะไรกันมีความคิดบ้าง พูดกันเก่ง แต่ว่าทำอะไรให้ประเทศบ้าง ไม่เคยเห็นประเทศไทยมีแบบนี้เกิดขึ้น เกิดมา เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว ไม่เคยเห็นใครมาด่าทอกันแบบนี้ ล่าสุด ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ นะคะ เทพโพงามอดีตนักแสดงตลกเปิดใจ สิ่งที่พูดทั้งหมดนั้นมาจากความรู้สึกของตน ถึงแม้ความรู้สึกของตนจะไม่มี แต่ตนก็มีประสบการณ์ที่เห็นมากกว่า เจ็ดสิบ ปี มันจะผิดจะถูกตนไม่ว่าหรอก ส่วนใครที่มาต่อว่าตน ตนก็อยากจะบอกว่า อย่ามาเถียง ตนเองเกิดก่อน ตนเห็นมาหมดแล้ว ตนก็รู้อยู่แล้วว่าพูดไปแบบนี้ต้องเจอทัวร์ลง แต่ตนก็ไม่สนใจ เพราะเขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่ ตนบังคับใครไม่ได้ ทั้งนี้ตนไม่กลัวจะมีผลกระทบต่อร้านอาหารของไร่ป๋าเทพ ที่จังหวัดราชบุรี ใครไม่อยากมากินก็ไม่ต้องมากิน บอกว่าตนเองบังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว จะให้ตนเองมาขอร้องยกมือไหว้มากินที่ร้านเถอะนะ แบบนี้เหรอ ตนทำไม่เป็นหรอก คนที่เขาชอบกินร้านตนก็ยังมีเยอะ ส่วนธุรกิจขนมเปี๊ยะขั้นเทพของตนเอง แต่ก่อนขายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท แต่ตั้งแต่มีข่าวออกไปเมื่อวานจนถึงวันนี้ขายไปแล้ว หนึ่งแสน สำหรับงานในวงการบันเทิงก็ไม่กลัวแบน เพราะว่าตนเองไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้ว ใครที่ด่าตนเองก็ด่ามาเถอะตนให้อภัย แต่ว่าตนอึดอัดมากไม่พูดไม่ได้แล้ว เนื่องจากตอนนี้อยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อ คนตายมากมายจากโรคระบาด ก่อนจะขับไล่ใคร ควรเอาเวลาออกมาช่วยกัน หากใครที่ไม่ดี ตนก็ออกมาไล่เหมือนกัน แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้น ตนรอเวลาที่ประเทศดีขึ้นก่อนแล้วค่อยมาขับไล่อีกทีจะดีกว่า ตนว่าตอนนี้มันควรจะช่วยกันทุกคน มันไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากแล้ว ตนว่าต้องเห็นใจคนทำงานบ้าง แล้วก็ให้กำลังใจเขา อยากให้ร่วมกันคิดว่าจะแก้ไขอย่างไร ไม่ใช่ออกมาค้าน ออกมาติตลอด ในส่วนของผู้นำประเทศไทยในตอนนี้ความคิดของตนก็คือ ดีกว่าที่ผ่านมาในเรื่องของการทำงาน และเรื่องของคอร์รัปชัน ใครที่บอกว่า เจ็ด ปีไม่เห็นมีอะไรเลย ตนอยากจะรู้ว่าได้มองบ้างหรือเปล่าว่ารัฐบาลชุดนี้มีผลงานอะไรบ้าง อยากจะให้ลองย้อนไปดูยุคก่อนๆ แต่พวกคุณคุณก็ยังไม่เกิดกันเลย มันมีการโกงกันสารพัด ตนอยากจะบอกว่ากินอิ่มกันแล้วก็ควรจะพอ ไม่ใช่ยืมมือคนอื่น เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีก ซึ่งมันก็ซ้ำซาก เหมือนเอามุกเก่ามาใช้ใหม่ ตนดูออกแล้วตนก็เบื่อมาก ตนเองอยากจะฝากบอกนายก ที่ทำตอนนี้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปตอบโต้ใครไม่จำเป็น เราเป็นผู้นำประเทศแล้ว แต่ถามว่าดีที่สุดไหมก็ยังไม่ใช่ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ทำไม่ถูก แต่คนเรามันก็มีถูกมีผิดกันทั้งนั้น ส่วนวัยรุ่นแล้วก็คนยุคใหม่ในประเทศไทย ตนอยากจะบอกว่าเรื่องในอดีตคุณมองไม่เห็นหรอก เพราะฉะนั้นฟังผู้ใหญ่บ้าง ซึ่งที่พูดไปก็เพื่อส่วนรวมทั้งนั้น ลองคิดดูว่าหากปล่อยเด็กให้เป็นแบบนี้ต่อไป ทั้งจาบจ้วงบ้าง ให้นิ้วกลางบ้าง ในอนาคตเป็นอย่างไรต่อไป ต่อไปพ่อแม่ของคนเหล่านี้ก็ต้องรอเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำกับคุณ เพราะมันเป็นเวรกรรม ส่วนคนที่อยากย้ายประเทศก็ย้ายไปสิ ไม่มีใครห้าม อย่ามัวแต่พูดเพื่อสร้างเรื่องให้มันวุ่นวาย จนคนทะเลาะกัน สุดท้ายอยากจะบอกรัฐบาลว่าให้เด็กๆเรียนรู้การพยาบาลตั้งแต่ประถมเลย เพื่อจะได้มีความรู้ให้มากที่สุด อีกอย่างตอนนี้อยากให้เปิดประเทศไปเลย เรื่องของโรคภัยมันเป็นสิ่งธรรมชาติ เหมือนสมัยก่อนที่เจอโรคห่าคนก็ตายเป็นแสน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ